มีสายชาร์จมา 2 รุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเรามาถามแฟนกันดีกว่าว่าเขาจะเลือกสีไหนนะครับ เธออยากได้สีไหน สีแดงกับสีชมพู
ฟู
อยากได้ชมพูใช่ไหม สีชมพูคือ AMCC 003 มันจะเป็น iPhone 15 ขึ้นไปที่เป็น Type C มันเหมาะกับคนที่ใช้ Samsung หรือว่า Android รุ่นไหนก็ได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่โทรศัพท์สมัยนี้เนี่ยใช้ Type C กันหมด ถ้าเป็น iPhone ตั้งแต่รุ่นแรกๆถึง 14 นะครับ ให้ใช้เป็นกล่องสีแดงกล่องนี้นะครับ ก็คือ AMCC 004 นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นสาย Lightning นะเพื่อนๆ ฉะนั้นแฟนซันก็ต้องเอากล่องสีแดงไป เย้สายชาร์จลายลิขสิทธิ์ของ Mochhichi ตัวนี้มีสายรัดมาให้ด้วยนะฮะ น่ารักมากนะครับ สามารถเอาไปห้อยกระเป๋านะครับ หรือว่าห้อยกับเคสชาร์จก็ได้นะแบบนี้เลย สายชาร์จนะครับเขาก็จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือแบบ Lightning นะฮะ หรือว่า Type C นะเพื่อนๆ มันเป็นแบบ fast charge ด้วยนะครับ เนี่ยชาร์จไวมากเลยนะครับ เพียงแค่ 1 ชั่วโมงกว่าๆนิดๆนะครับ ก็เต็มแล้วสายสะสมไม่ควรพลาดนะครับ หรือว่าจะซื้อไปฝากน้องๆก็ได้นะฮะ ยังไงก็ไปกดที่ตะกร้ากันได้เลย